สวัสดีค่ะ พบกับพี่อุ้มทีอาคานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ทีอาคาเสรีไทย 73 ค่ะ วันนี้เป็นวันดีมากๆเลยนะคะ 3 เดือน 3 ปี 2565 ค่ะ เราก็จะนำพารถ Toyota Fortuner 3.0V ปี 2014 คันนี้ไปส่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ คุณดาวค่ะ คุณลูกค้าอยู่ที่ประจวบซื้อรถ Toyota Fortuner คันนี้ไม่ได้มาดูรถเลยนะคะ ซื้อขายผ่านออนไลน์ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่ลูกค้ายกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็คลิกเข้ามาหาเราที่ ทีอาร์คาเสรีไทย 73 ก็เจอรถคันนี้เลยนะคะ คุณดาวมั่นใจใน ทีอาร์คาร์ มากๆเลย เพราะว่า ไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเอง แต่มีวิดีโอคอลกับฝ่ายขายนะคะ แล้วก็ซื้อรถคันนี้อย่างสบายใจได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ ก็จะพาลูกค้าดูรถเหมือนจริงเลยค่ะ เหมือนกับลูกค้ามาดูที่นี่เลยผ่านวิดีโอคอลนะคะ แค่นี้เองค่ะง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถคันนี้นะคะ ขึ้น slide on กันไปส่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะนำ Toyota Fortuner 3.0V ปี 2014 คันนี้ขึ้นรถ slide on ไปส่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณดาวค่ะ รับรถคันนี้ไปใช้อย่างมีความสุขนะคะ ขอให้รถคันนี้นำพาซึ่งความสุขขนเงินขนทองเข้าไปเยอะๆเลยค่ะสำหรับรถมือ2 ทีอาร์คาร์นะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 350 คัน Toyota Fortuner มี 2.4V ปี 2016 ให้เลือกมากมายเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นเอง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 819,000 บาทเท่านั้นนะคะ ทีอาคาเสรีไทย 73 ค่ะ มีรถให้เลือกมากมายจริงๆนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอย่าลืมค่ะ โทร 0894433774 ค่ะ YouTube Channel รถมือ2 ทีอาคา Facebook นะคะ รถมือ2 ทีอาคาค่ะ ลูกค้าเข้ามาเลือกได้หากไม่มานะคะ เหมือนคุณดาวรถคันนี้เลยค่ะ คุณดาวไม่ได้มานะคะ ก็เลือกซื้อขายผ่านออนไลน์ง่ายนิดเดียวเองค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ติดต่อประสานงานให้กับคุณลูกค้าได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถมือสองครั้งใด อย่าลืมนึกถึงที่อาคารเสรีไทย 73 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขออวยพรให้คุณดาวใช้รถอย่างมีความสุขค่ะ ขอให้รถคันนี้นำพาซึ่งหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ ฝากที่อาคารเสรีไทย 73 ไว้ด้วยค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราจะส่งไปที่จังหวัดไหนค่ะ แต่วันนี้เราขอส่งไปที่ประจวบคีรีขันธ์ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Never getting older, I ain't ever getting older, I ain't.
Never getting older. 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 Never getting, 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 never getting.